หมูสับ คั่วตะไคร้พริกเกลือ เสร็จแล้วค่ะ เมนูกับแกล้มเสร็จแล้วจ้า หมูสับคั่วตะไคร้พริกเกลือจากพร้อมเครื่องดื่มจ้ะ เย็นๆ มาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาทำเมนูกับแกล้ม หมูสับคั่ว ตะไคร้พริกเกลือ อันนี้หมูสับไว้แล้วจ้า แล้วก็จะมาหั่นกระเทียม หั่นกระเทียมสับกระเทียมจ้า หั่นกระเทียมแล้วก็เราก็มาหั่นตะไคร้จ้ะ จะได้หอมหอม ใส่ตะไคร้ไคร้หอมหอมสมุนไพร หั่นตะไคร้แล้วเราก็จะมาหั่นพริกจ้า เริ่มด้วยพริกเม็ดสีเขียวก่อน พริกสดสีเขียวหั่นนะคะ จะทำเมนู กินเล่นหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้จ้า หรือจะกินกับข้าวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็แซ่บจ้ะค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยดี แต่ว่าแม่ตุ๊ก ไม่ค่อยชอบ กินกับข้าวสักเท่าไหร่ <laughs> แม่ตุ๊กจะชอบกินเป็นกับแกล้ม กับแกล้มจ้า ทีนี้ก็หั่นเม็ดสีแดงจ้ะ ให้มันได้สักสองสีมันจะได้ดูสวยงาม น่ากิน พริกสดพริกแดง พริกขี้หนู ถ้าถ้ามีพริกขี้หนูสวนยิ่งดีนะจ๊ะ มันจะได้หอม จ้า แล้วก็จะมาหั่นต้นหอมจ้ะ ต้นหอมซอย เอาไว้ใส่แบบสุดท้ายจ้ะพี่น้อง วันนี้ใช้เนื้อหมูสับนะจ๊ะ หมูเอามาสับเองจ้ะพี่น้อง ซื้อเป็นชิ้นมาแล้วก็มาสับเอง แต่ว่าถ้าใครใช้เป็น ซี่โครงหรือว่ากระดูกอ่อนนะคะ อู้อันนั้นอร่อยจ้ะ แต่ว่าแม่ตุ๊กไม่มีปัญญากิน กระดูกอ่อนเคี้ยวไม่ไหวจ้า ฟันไม่ดี แก่แล้ว ฟันร่วงหมดแล้ว <laughs> ฟันเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง มันก็เลยไม่ค่อยมีเขียวยำ อันใดแข็งๆนะ ต้องเคี้ยวอันไหนอ่อนๆ หมูสับ คั่วตะไคร้พริกเกลือ เป็นเมนูกับแกล้มของว่าง หรือจะทานกับข้าวก็ไม่มีใครว่าเด้อจ้ะเด้อ เริ่มด้วยก็จะมีหมูสับจ้ะ สับเอง แล้วก็กระเทียมสับ กระเทียมสับ กระเทียมซอยนี่แหละจ้ะ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ซอยจ้ะ ก็จะพริกสดซอยค่ะ พริกแดง พริกเขียว พริกขี้หนูสวนก็ได้จ้ะ แล้วก็จะเป็นต้นหอมซอย ผักชีจีนซอยจ้า เดี๋ยวเราไปผัดกันจ้า ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมัน พอน้ำมันร้อนก็กระเทียมไปเจียวจ้ะ เจียวกระเทียมให้หอม ให้เหลืองหอมด้วยจ้ะพี่น้อง ให้มันเหลืองหอมนะคะ ถ้าไฟแรงก็เบา เดี๋ยวมันไหม้ก่อน มันที่ไหม้ก่อนที่กินพี่น้อง อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนจ้า ช่วงโรคระบาด ก็อยู่บ้านช่วยชาติแล้วกัน ก็มาทำเมนูกับแกล้มกิน แก้เซ็งนะคะ โอเคค่ะ พอเหลืองเราก็ ดับไฟ ปิดไฟก่อนจ้ะ เราก็จะเอากระเทียมขึ้นจ้า นี่จ้ะ กระเทียมก็จะเหลืองพอดีเลย เอาขึ้นจากน้ำมันนะคะ เดี๋ยวมันไหม้เกิน ใส่ ถ้วยไว้จ้ะ มันเยอะ น้ำมันเยอะเกินก็เอาตักออกจ้ะ น้ำมันก็ร้อนอยู่นิดหน่อยเราก็ ใส่หมูสับลงไปจ้า เขี่ยเขี่ยหมูสับให้มัน กระจายกระจายจ้ะ เราจะผัดหมูให้สุกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกือบสุกแล้วค่ะ ผัดให้มันกระจายกระจายตัวดีๆก่อน โอเคค่ะ สุกประมาณ เบาไฟนะคะ เกือบสุกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ปลายช้อน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาล พอดี แม่ตุ๊กขาดความหวานไม่ได้จ้ะ เป็นคนขี้เหงา ผงปรุงรสจ้ะ ใส่ตามชอบนะจ๊ะ ปรุงได้ตามชอบเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้า เกลือป่นจ้า นี่นะคะพริกเกลือ พริกเกลือเราก็ใส่เกลือไปก่อนนะจ๊ะ เอารสชาติเค็มๆไปก่อน ใส่ตะไคร้จ้ะ ผัดให้มันหอมๆ ให้แห้งค่ะ คั่วให้แห้งจ้ะพี่น้อง คั่วให้หมูสับเราแห้งก่อน แล้วก็ใส่ พริกแดงซอย พริกสดซอยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้หอม อือหือกลิ่น หอมหอมตะไคร้แล้วก็พริก ฉุนขึ้นมาจมูกเลยจ้ะ คั่วให้แห้งนะจ๊ะ วันนี้เราทำเมนูแห้งค่ะ เมนูเมนูคั่ว วันนี้เราทำเมนูคั่ว หมูสับคั่วตะไคร้พริกเกลือ แห้งเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระเทียม กระเทียมที่เราเจียวไว้จ้ะ อ๋อไอกินฉุนแล้วจ้ะ สุดท้ายสุดท้าย ต้นหอมซอย ผักชีซอย ผักชีนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ <coughs> โอ้ย เสร็จแล้วจ้า ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยจ้า มาจ้า กับแกล้มเสร็จแล้วเรียบร้อยทีนี้ก็ กับแกล้มเสร็จเครื่องดื่ม จัดไปจ้า มาจ้า เครื่องดื่มชนแก้ว กับแกล้ม มาจ้ากับแกล้มเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง หมูสับคั่วตะไคร้พริกเกลือ เมนูกับแกล้มเมนูกินเล่นหรือจะกินกับข้าวก็ได้จ้าชิมก่อนชิมก่อน อืม แซ่บจ้ะ เครื่องดื่ม น้ำลำไยจ้ะ อืม หอมตะไคร้พี่น้อง แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็หอมพริกสดอ่ะมันจะหอมขึ้นจมูกเลยค่ะตะไคร้คั่วสมุนไพร หมูสับคั่วตะไคร้พริกเกลือ อืม เคี้ยวถูกตะไคร้แล้วหอมมาก แซ่บ ว้าย ออกฮ้อนท้องยาวจ้ะพี่น้อง มาจ้าน้ำลำไยจ้า น้ำลำไยกับแก้ม หมูสับคั่วตะไคร้พริกเกลือ อืม คั่วแบบแซ่บๆพี่น้อง อืม รสชาติกลมกล่อม เผ็ดพอดี เผ็ดพริกสดพริกแดงที่เราคั่ว ถ้ามีเป็นพริก ขี้หนูสวนนะจะออกรสชาติแบบกลิ่นหอมกว่านี้อีกมากเลยค่ะวันนี้แม่ตุ๊กไม่มีใช้พริกแดง แดงจินดาสด อืม เครื่องดื่มน้ำลำไยจ้า วันนี้แม่ตุ๊กเอาเมนูกับแกล้มมาฝากเพื่อนๆจ้า อย่าลืมทำทานนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่ง ให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะแม่ตุ๊กจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเมนูใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆกันจ้าเจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าจ้า บ๊ายบาย